สวัสดี 22,000 คนนะคะ จะพูดถึงเรื่องคลิปนะคะ เขาบอกว่าคลิปหลุดแม่น้ำหนึ่ง มีอะไรกับผัวเก่าในห้องครัว
จับให้หน่อย ไปเลย
เศร้าสู หน้ากูหักกว่าหน้าเขาอีก กูสิให้เบิ่งข้างๆ หน้าข้างๆ หนูหักกว่าหน้าเขาอีกค่ะ ฟันกูไม่ได้ดัดค่ะ แล้วหน้าข้างๆ กูหักกว่าเขาอีกค่ะ นี่คือทำจมูกแล้วนะ ทำจมูกแล้วหน้ากูหักกว่าหน้าเขาอีกค่ะ แล้วดูแขนกูค่ะ เบิ่งค่ะ ส่วนสูง 150 น้ำหนัก 33 ค่ะ ผอมคือหยังนี่ อยากได้ยอดไลค์ อยากได้ยอดแชร์ บางคนรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นของไม่จริง แต่ก็ยังอยากจะโพสต์ อยากจะทำลายชื่อเสียง อยากจะทำให้อับอาย ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง ก็เวลาขึ้นศาลก็ต้องเอาให้ได้แบบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราฟ้องทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าคนที่ไปโพสต์มันไม่ได้มีคนเดียว มันมีหลายคนมากๆ แล้วก็คนที่ทักไปขอคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ส่งข้อมูลมาให้ว่าคนนี้เป็นคนส่งคลิปมาให้ เราไม่รู้ว่าคุณได้คลิปมาจากไหนหรอกค่ะ แต่ใครที่เอาคลิปมาให้ลูกเพจเรา เราฟ้องคนนั้นก่อนเลยค่ะ <laughs> ว่าความเสียหายคุณส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จอยู่แล้วค่ะ ข้อมูลมันไม่ได้เป็นเรื่องจริง แล้วคุณก็มาพูดว่าเป็นเรา แม่น้ำหนึ่ง คนใบ้หวย อีน้ำหนึ่ง คนใบ้หวยจังซี่แหม ผัวข่อยอยู่ไสนี่ สิให้เบิ่งหน้าผัวข่อยค่ะ ผัวเก่า ผัวเก่าคนไหนเอามาเลยค่ะ เอามาเลย ไม่ต้องมาบอกคลิปหลุดอีน้ำหนึ่งหรอก เบิ่งหน้าข่อยนี่หักกว่าเขาอีก
ปีละ
กูฟ้องอยู่แล้ว มึงดูสภาพตัวกูอีบอล
อีนั่นตัวเท่าควาย
มึงดูกู 33 กิโล แล้วกูสูง 150 ทุกวันนี้กูจะใช้ท่านั้นกับผัวกู ผัวกูคือต้องแบบย่ออะ เข้าใจคำว่าย่อไหมเนี่ย อันเนี้ยนะ
เยอะแยะ
เรียกผัวมาดิ
เยอะแยะ
เรียกผัวกูมา
โอ้โหสิ
ฮะ นี่ดูตัวกูนะคะ ถ้าจะกับผัวท่านั้นผัวคือต้องแบบ อย่างเงี้ยเลยนะ กูสูง 150 ไหม
แล้วนะ
ไม่ชอบกูก็ไม่ควรจะทำขนาดนี้ไหม มันเกินไปหรือเปล่า ถามใจตัวเองดู โพสต์ถึงเรื่องคลิป โอ้ ใครอยากดูคลิปหลุดแม่น้ำหนึ่ง โอ้ย มึงเอาไปโลด มึงเฮ็ดให้คนเข้าใจผิด ให้คนนั่น คนรู้เยอะมาก แต่คนไม่รู้ก็มี คนเขาเข้าใจผิดก็มี เพราะฉะนั้นกูจะบอกเลย ซุมที่ไปเชื่อเขานั่นน่ะ โง่คัก ปึกคัก อีภาค บักภาค มึงโง่คัก มึงเบิ่งกูนี่ จ่อยคือหยังนี่ มีแต่กระดูก เบิ่งแขนกูนี่ นี่ เบิ่งเห็นบ่ มีแต่กระดูก กูหนัก 33 กิโล กูสูง 150 กูบ่ได้อวบปานนั้น กูบ่เคยอวบปานนั้นพร้อม กูเคยอวบ อย่าใส่คำว่าอวบเถาะ น้ำหนักเคยแตะ 40 ครั้งเดียวตอนท้อง หลังจากนั้นไม่เคยรู้จักเลข 4 ค่ะ 30 กว่ามาตลอด เสียงญี่ปุ่นด้วยนะ เออ มาอีก <laughs> พี่บอลบอกเสียงญี่ปุ่นด้วยนะ เฮ็ดให้ผู้อื่นเขาเสียหาย เจ้าของสนุกปาก เจ้าของสนุกได้เว้า ได้เห็นคนผู้อื่นเขาด่านั่น ยามขึ้นศาลให้มันได้จั่งซี้เด้อค่ะ ยามถูกฟ้องนั่นให้มันได้จั่งซี้เด้อ กูบ่เอาดอก อีหยังนั่น สิขอโทษกูนั่น กูขอ PPE 5,000 ชุด เอามาโลด เครื่องช่วยหายใจ ชุด PPE คนที่ชอบด่าเหมือนกัน ด่าเก่ง เป็นลูกอีด่า เอาหน้าไปด่า เอาอะไรไปด่านั่นน่ะ ชุด PPE นะคะ หาราคาถูกๆ เตรียมไว้เลย ชุด PPE เครื่องช่วยหายใจ ต้องการมากๆ เลยค่ะ หน้ากาก N95 แต่ N95 เนี่ย ราคามันไม่แรงมาก ซื้อเองได้ ก็ขอเป็นชุด PPE แล้วกันนะคะ จะรับคำขอโทษเป็นชุด PPE เป็นเครื่องช่วยหายใจเท่านั้น ไปหามา สั่งมา สั่งไว้เลย 5,000 ชุด 10,000 ชุด รอดูจะได้ไหม อย่ามั่นหน้านะ อย่าพยายามอย่ามั่นหน้า บางคนแบบมีหมายศาลไปแล้วก็ยังแบบว่าเฟียสกีโพสต์หมายศาลอยู่เลย แม่โพสต์หมายศาลประมาณแบบว่าแบบเชิดใส่อะไรแบบเนี้ย รอดู ถ้าเบิ่งโลด เนี่ยสิมานั่งขอโทษกู กูบ่เอาดอกคำขอโทษนั่น เห็นแล้วไม่ใช่แม่แน่นอน คนรู้ก็รู้นั่นแหละ คนบ่รู้ก็มีค่ะ หนูก็หลีโตนลูกค้าแหม ลูกค้าโทรมาหาไห้กะด้อ ไห้อยู่หั่นล่ะ แม่เป็นหยังเขาคือเฮ็ดแม่จั่งซี้จั่งซั้นแหม แม่ บ่แม่นข้อย บ่แม่นหนูค่ะ หนูต้องโทรไปหาเขา เขากินข้าวบ่ได้ เขาไห้ เขาว่าเป็นหยังคือมารังแกหนูแหม ต้องโทรไป แม่คะ ไม่ใช่หนูค่ะ ของปลอม วิดีโอคอลให้เพิ่นเบิ่งว่าหนูนั่นตัวจริงเป็นจั่งใดแน่ โตน้อยๆ หนึ่งผู้น้อยๆ ผอมๆ ผู้น้อยๆ พอลงเฟซหนึ่งอะมันโดนบล็อก มันเลยโพสต์อะไรไม่ได้ใช่ไหม พอลงสตอรี่ไปปั๊บเท่านั้นแหละ ทักมาขอโทษเต็มเลยนะ คน ผมไม่รู้นะ ผมได้คลิปมาจากคนนั้นคนนี้ บ่รู้ดอกค่ะ กูเห็นมึงโพสต์ กูก็ฟ้องมึงนั่นล่ะ กูฟ้องมึงนั่นล่ะ มึงโพสต์นั่นน่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ